ผักชีนะครับฤดูร้อนถือว่าเป็นฤดูที่สามารถปลูกได้ยากมากนะครับเพราะอะไรนะครับเราไปหว่านเมล็ดแล้วมันไม่งอกเลยจะรอ7วัน14วันมันก็ไม่งอกแต่ผมมีวิธีดีๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปทำตามไปเลยแล้วการันตีว่าดีแน่นอน เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ถ้าฤดูร้อนเนี่ยนะครับและเมล็ดของผมเก่าเลยนะแต่ยังสามารถนะครับกระตุ้นให้เขาแตกรากแบบนี้ นะครับเห็นไหม รากขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปปลูกด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมภาชนะนะครับของผมใช้เป็นแก้วที่เหลือใช้นะเป็นแก้วกาแฟมีฝาปิดด้วยนะครับแต่ถ้ามีรูตรงเจาะหลอดไม่เป็นไรนะครับหรือจะเป็นกล่องก็ได้ทีนี้ก็นำเมล็ดผักชีนะครับตัวนี้เป็นเมล็ดที่เรียกว่า หมดอายุไปแล้วล่ะนะครับแต่สามารถทำให้ เกิดรากเนี่ยภายใน3วันถ้าเป็นเมล็ดใหม่ๆนะครับ2วันงอกแล้วนะครับแต่ถ้าช้าสุดนะครับอาจจะ5วันแต่วิธีการนี้จะทำให้เกิดได้ง่ายมากเป็นการทั้งกระตุ้น และนะครับจะทำให้เมล็ดที่เรียกว่าหมดโอกาสที่จะงอกกลับมางอกได้แล้วก็เมล็ดไม่เน่านี่นะครับให้เรานำผ้าเปียกแบบนี้หรือจะเป็นทิชชู่ก็ได้ หรือผ้า สะอาดก็ได้แล้วทีนี้เราก็เอาน้ำมาเติมมันก็ได้ตัวนี้เป็นผ้าเปียกนะครับก็สามารถที่จะมีน้ำอยู่แล้วมีความชื้นอยู่แล้ว เทลงไป ให้มันมีความชื้นอยู่ด้านใน วิธีการนี้นะครับผมฝากให้แชร์เลยนะครับสิ่งที่ผมจะบอกเพราะว่าจะเป็นความรู้แน่นอน เมล็ดที่เพาะไม่หมดนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เราทำไว้แล้วเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับจะทำให้งอกภายใน3วันถ้าเมล็ดเก่าก็ประมาณ 5-7 วันก็งอกนะครับแต่อันนี้เมล็ดเก่านะแต่3วันงอกแล้วนะครับ ทีนี้เพราะอะไรทำไมมันถึงงอกได้ดี1อุณหภูมินะครับ ตู้เย็นเนี่ยนะครับมันทำให้อุณหภูมิคงที่2นะครับเมล็ดพันธุ์เนี่ย ถ้ามีความเย็นประมาณ25องศานะครับหรือต่ำลงมาเนี่ยที่มันไม่ได้แบบเย็นมากเนี่ยจะทำให้งอกดีอันนี้คืออุณหภูมิ2สังเกตไหมว่าอะไรที่ข้างที่เราเอาเข้าไปในตู้เย็นนะครับมันจะไม่เน่ามันจะไม่เสียผักเอาไปเข้าไปในตู้เย็นมันก็จะมีอายุยืนยาวที่มากขึ้นรวมไปถึงเมล็ดพวกนี้ที่เราห่อผ้าถ้าไว้ข้างนอกเนี่ยโดนอากาศข้างนอกครับ มันเน่าก่อน กลิ่นมันจะเหม็นพอเหม็นเนี่ยครับว่าเน่าเชื้อโรคเข้ามาเนี่ยครับ มันก็ทำให้เมล็ดไม่งอกหรืองอกได้ไม่ดีแต่ข้างในนะครับเราจะเก็บ3วัน5วัน10วันเนี่ยในผ้าแบบนี้นะครับ มันจะไม่เกิดความเน่าพอไม่เกิดความเน่านะครับเมล็ดมันจึงงอกอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆวิธีการนี้นะครับ ถึงเป็นฤดูร้อนนะครับก็ทำให้งอกได้ง่ายๆรวมไปถึงสามารถทำวิธีการนี้นะครับได้ทั้งปีเลยมันช่วยกระตุ้นนะครับทำให้ออกได้1อุณหภูมิคงที่อากาศมันเย็นในตู้เย็น2ถ้าไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ2วัน3วันเนี่ยครับดมดูผ้าเนี่ยกลิ่นจะเหม็นนะครับเพราะมันจะเน่าง่ายแต่ถ้าเราไปเข้าไปในตู้เย็นเนี่ยของที่อยู่ในตู้เย็นนะครับมันจะ ไม่ให้เน่าไม่ให้เสียนะครับ อย่างเช่นผักเข้าไปเนี่ยมันก็จะยืดอายุผ้าพวกนี้มันก็จะไม่เหม็นไม่เน่าทำให้นะครับการเจริญเติบโตของรากเนี่ยแตกได้ง่าย แตกได้เยอะ แตกได้ดี แตกได้ไว วิธีการนี้ผมอยากให้ทุกคนนะครับ กดแชร์ไปดูเอง หรือกดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ เอาวิธีการนี้ไปปลูกเพราะผักชีนะครับ เป็นวิธีการที่เรียกว่าควรปลูกไว้กินเองที่บ้านนะฮะ ทีนี้เรามาดูหลังจากที่เรา บ่มไว้นะครับ อันนี้ 3 วันนะ3-4 วันนะครับ นี่คือระบบราก ถ้าเมล็ดใหม่ๆนะครับ 2-3 วันนี้งอกได้เท่านี้ แต่ถ้าเมล็ดเก่าอาจจะ 5-7 วันนะ เห็นไหมครับ ทีนี้เมื่อเราจะนำไปปลูกเนี่ย รับรองงอกแน่นอน เพราะว่ามันก็งอกแล้ว รากเห็นมันชัดเจนนะ ไปทำกันครับ ตัวนี้นะครับก็คือปรุงดินง่ายๆเลยก็คือจะมีมูลสัตว์นะครับ มีดินในพื้นที่รวมไปถึงนะครับ ก็จะมีแกลบเผานะครับ การปรุงดินเนี่ยก็คือเราเน้นดินกับปุ๋ยคอกนะครับ เพียงหนึ่งอย่างก่อน และหลังจากนั้นถ้าคุณมีพวกวัสดุต่างๆ พวกแกลบเผา พวกขุยมะพร้าวเนี่ยสามารถผสมได้เลยนะครับ ถ้าดินมันแห้งแบบนี้ให้เรารดน้ำไปก่อนนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า ระบบรากที่เราบ่มไว้อย่างดีแล้วนะครับ มันจะอยู่ในดิน ถ้ามันลอยขึ้นมาด้านบนเวลาที่เรารดน้ำกระแทกขึ้นไปเนี่ย ซึ่งโดนแสงแดดนะครับ เมล็ดนั้นก็จะเสียไปเลยนะครับ มันก็คือมันไม่งอกแล้วนะครับ เพราะมันงอกมาแล้วมันก็คือมันโดนแดดมันก็จะตายนั่นแหละนะฮะ เราก็เลยทำการนะครับรดน้ำให้มันชื้นๆก่อน หลังจากที่เรารดน้ำนะครับ ชื้นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือดีแหละ เราจะเจาะหลุมไปนะครับ 1 2 ถ้าปลูกในกระถางหรือถุงเล็กขนาดนี้นะครับ3รูแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเจาะลึกมาก และหลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ย หยอดลงไป เห็นไหมมีระบบรากขึ้นมา ยังไงก็งอกครับแบบนี้ยังไงก็เกิด เพราะมันเกิดมาแล้ว ใส่ไปเลย2แล้วก็อีก1ตัวเป็น3เมล็ดเราเนี่ยปลูกแค่นี้พอ แล้วถามว่าเอ้ยจะปลูกยังไงนะครับ ถ้าจะโรยในแปลงผักนะครับ ที่เป็นแปลงใหญ่ๆเนี่ย อันนี้โรยเป็นแถวเป็นแนวได้ แต่ถ้าปลูกในกระถางเล็กแบบนี้ครับ ผมแนะนำ3ต้นเท่านี้ครับ พอกินแน่นอน แล้วใหญ่แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าโอ้โห3ต้นมันจะพอกินเหรอ มันจะแตกกิ่งก้านสาขานะครับได้เลย อันนี้ผมทำให้ดูหนึ่งอย่างหนึ่งกระถางก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำเพิ่มรวมไปถึงนะครับ ผมจะไปโรยในแปลงผักเนี่ย แค่นี้ก็ถือว่าได้ปริมาณของผักชีเยอะมาก เพราะว่าเขาสามารถแตกใบแตกกอได้ดีครับ และหลังจากที่เรานะครับหยอดเมล็ดลงไปแล้วก็รดน้ำนิดหน่อยนะครับ มันก็จะชื้นแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ผมรดน้ำให้มันชุ่มแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถนะครับได้กินผักชีได้อย่างแน่นอน หลังจากนี้อีก 2-3 วันมันจะแทงต้นขึ้นมานะครับ และไม่ต้องกลัวว่ามันว่างๆเยอะๆ เดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งก้านสาขานะครับ เป็นต้นใหญ่ๆนะครับ กระถางแค่นี้นะครับ ปลูกแค่ต้นเดียวยังไหวนะสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์นะครับ ให้กับคนที่ปลูกพืชกินเอง โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ สุขภาพดีเริ่มที่ปลูกเอง ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก ผมปอน Farming Thailand สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ